สวัสดีครับพี่น้องครับผม เจอเจอกันอีกคลิปสองครับพี่น้องวันนี้ครับ นี่ครับผมสอง หนึ่ง อ้าวเซียนตีครับอีกรอบครับเซียนตูครับสวัสดีครับผ้าอายมาแบบไรมือเนี่ยเฮา
ครับสวัสดีครับ ครับ มาตามสามกุกครับเสียงเสียงหน่อย
จักสมงสองสมงเนาะ
ครับ
ข้างงาเซียนตีมีเวียกให้เฮ็ด นะครับเนาะ
ปลาพ่อได้รุ่น
ครับไปพี่น้องไป เดี๋ยวเราว่าอยู่งานนี้แหละครับ งานนี้แหละครับ เป็น ระหว่างเขตตีนภูระงำครับผม ข้างบนนี่เป็นภูพี่น้องครับผมเป็นภูเป็นภูหันภูระงำครับ ข้างบนนี่ ครับเนาะถ้าคนอยู่เขตชนบทบ้านไผ่น่ะสิรู้ครับผม เดี๋ยวลองเบิ้งพี่น้องครับ
แถวบอระบือมาดิมามาทุกปีช่วงเพิ่นเขาเจ้าสิมักมาช่วงช่วงประมาณ ช่วงนกนกสีท้ายขนแล้วนะช่วงหน้าแรงๆอ่ะช่วงประมาณจัก
ครับ อืม
เกี่ยวเขาแล้วใช่ไปแรงๆเขาเจ้าเขาเจ้าจังค่อยสิมาเด้สายบอระบือ
เออ แมนแมนมันจัง
มาหกคนนี่สิบเอ็ดต่อ
โอ้
พวกสายปีนก็มีสายอันเสาก็มีงานนั้น
ไปมือนี่สิเห็นเสี้ยนตีแหละครับ
ครับ ปีนอย่างเดียวครับ
นะไปเฮาอ่ะ เอาครับพี่น้อง เอาเจ้า แวงไงครับออก มาเช็คเบิ้งครับ รอเบิ้งครับพี่น้องมีนกรวม
บ้านเพิ่นแล้ว ทางอ้ายอ้าย
เออเป็นตะทัง
คันถ้าอ้ายเอาอีกตัวหนึงอ่ะตัวตัวตุ่มหน่อยก็ก็ตุ่มนี่ ตัวนั้นสิเป็นนกเก่ง
อืมตัวนั้นสองกุกเสียงไง
บ่บ่แม่นตัวเพิ่นแท่งเด้บ่แม่นบักผู้โทเด้
เออ
บ่แม่นตัวนั้นอีกตัวหนึงแหมเสียงเสียงกลางๆดอก
เออเออ
ที่ว่าเพิ่นบ่แล้วก็มีหาปุกอีกตัวหนึง
อืมมีสามกุกตัวหนึ่ง
ครับ
เสี้ยนตีว่ามันทังครับเจ้าแว้งไงครับพี่น้อง
มันก็ต้องเบิ่งพุ่นละตอนมันสิล้อมันสิชนกันพุ่นละ
ยาวๆเนาะ
ครับ ตามผมฟังเนี่ยผมก็ว่านี่ล่ะนกป้อมมันหลายแล้วมันเจ็ดอาทิตย์
เสี้ยนตีแซมพะเนียด โอ้พะเนียดโบราณตัวเสี้ยนเนี่ยโอ้ค้อนหยังเนี่ย
ค้อนไม่แจ้งครับเปลี่ยนหลายเทียเปลี่ยนหลายค้อนเด่นเจ้าคอยถือหลักมันเนี่ย
อืม บัก บักใหญ่เลยเนาะ อันนั้นก็
ผมเปลี่ยนหลายค้อนเดียวดิ
อันนั้นก็สิเปลี่ยนมันบ่น
อันนี้อันนี้ค้อนตัวจับ
ตี
ครับ
คอนตอเหินคอนตอ
แม่นต่อมาเฮ็ดห้างไว้เห็นไหมบัดนี้เขาไปจูดเอาห้างมันออก
คอนตอนก อืม ครับ
ผมก็เลยแปลมาใส่
ไปเฮา
เดี๋ยวใจเย็น <laughs> แต่มาแล้วมันมันใจเย็นมันเออมันนั่นปุ๊บปั๊บบ่ค่อยได้เด้แต่เก่าผมมาแล้วหาเรื่องมือนี่โอ้
<laughs>
ขำมับกูเด้
คือไหลแต่ว่าติ
เออ งานพวกกัน พวกกันนั้นมาพวกบริเบือมาแห่งจัง
โอ้ย มันก็อยากยังมือล่ะมันม่วนน่ะ
เราเราย่ำเราย่ำกินเขาย่ำเว้นเขาจะเอาเนื้อมาพร้อมนะงานนั้น่
แม น
ห่อไปกินในในในอันหมอง
เว้าซื่อถ้า
ต่อเขา
เว้าซื่อซะเซียนถ่ายมาอยู่บ้านน่ะไอ้จัดแข่งอีหลี แล้วทีนี้ตีตีลองเบิ่งดูเซียนเซียนเบิ่งพื้นที่บ้านเฮาดูนี่เนี่ย
เออคือจังอยู่อันนั้นไหม
มันบ่มีคนไปต่อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาสิจัดโซนใดก็ได้เอาอีหลี
แม่น
เฮาจัดโซนใดก็ได้โซนขอนแก่น
คือว่าอยู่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 ทางเมืองกาญเนาะ
เออ
ตอนนี้เขาไป
เฮาก็ต้องดันนกทั้งบ้านเฮาให้มันขึ้นคือกันแม่นบ่ล่ะ
จับ แม่น เดี๋ยวนี้เมืองเมืองกาญน่ะมาแรงกว่าหมู่เดี๋ยวนี้ป้าสูง
แม่นคือจังนกว่าว่านกเมืองกาญนกป่าสูงแม่นบ่ล่ะ
เออ ก็บ่แตกต่างกันดอกตามฟังดีเดี๋ยวนี้
แม่นมันตัวใดก็ตัวนั้นล่ะมันก็บ่แตกต่างกันแต่ว่า
ครับ
มันบ่มีคนดันนกทั้งบ้านเจ้าของซื่อ
แม่น
ๆมันทั้งกายมันทั้งเฮา เสียงคนทางใด
เจ้าอะไรง่วงมาเพิ่นสิผ่านไปนี่วันนี้นี่แหละก็ผมอยู่ว่าให้อยากเอาขึ้นสองโมงสามโมงอะ ทางเที่ยวเพิ่นเอาของฟาร์มนี่นะ
ติ
พอมานี่เพิ่นหยิบมาในห้างนี่ประจำนะทางเที่ยวเพิ่นก็เอาเลยขึ้นไปพุ่น เบิ่งว่ามันอ่าใช่ไปต้นไหน ต้นเปื่อย
ต้นดูต้นดู
ต้นดูเดียวๆ
แม่นต้นดูข้างไอ้นี่
มันเป็นตางัวหะลมบ่ ได้กอบ่ไอ้โศกว่างไว้ซื้อได้มือนึงผมไปเบิ่งกลับแล้ว
กอเด้
หมูอยู่ในป่าพุ่นน่ะเพิ่นบ่มีแนวเกาะอะบ้าไปซั่นน่ะ ตั้งไว้ซื้อแหมตั้งไว้ดูๆเนี่ยโอ้ยว่าเฮ็ดป่าเนาะ
โศกมันเคยเบิ่งช่องเฮาจักเที่ยบ่
อืมแล้วว่ามีแต่เปิดให้กูเบิ่งดูว่าซั่น
เอ้ย
ก็เลยว่าห้วย ต้องเราก็อยู่นี่ดี ส่งดินมันบ่ดินเด้ได้ปะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันอยู่ทางนี้แหละ
อาเซียน เพิ่นว่าต่อนกกับบักตี <laughs> เออ เออ
ก็รุ่นมีผมผู้เดียวรุ่นนี้
เด้ เบิ่งครับผม ตัวนี้ตัวที่ที่โอ้ตัวไล่ที่ว่าลูกป้อนเราตัวนี้
แม่นครับ ผมมักใจมันนะ
อืม
แล้วก็มันเหงาให้มันคู่
ครับ ตัวนี้เด้ของอ้ายเนาะเนี่ยเนาะ
<laughs> ให้มาดูสิ
ฮะ
มันมาดอกโอ้เบิ่งว่าให้ได้ตัวเดี๋ยวนี้เพราะว่าอัน หัวดาบพร้อม
เอ้ย
บ่มันมันมันติดหัวดากมาแต่ใดน้องตัวเนี่ย
เอาครับผมพี่น้อง
ครับ ผมอัน ว่าย่ำอันนั้นผมหัวดากทุกตัวไหม พอขี่มอไซค์ดี ขับรถเปียบกลับไป ฝากซี่เห็นป่ะบ้านน้องเสาเอ
ครับ
ผมไปผมไปสามต่อเจ็ดโต
อืม
มือเดียว พี่ไก่เนี่ยส่วนไอ้โศกไปอยู่ไอ้โศกบ่มีเวลาเราค่ายากอันน้ำมัน
ครับ ธุรกิจ
แม่น
อืม
ส่วนเพิ่นก็ว่าอยู่โอ้เป็นตาไปอยู่ในนกหลายหลายเพิ่นว่า
ออกนอกพื้นที่บ่ได้
<laughs> ผมส่วนอยู่เพิ่นน่ะส่วนผมที่แรกอะ
ออกออกนอกพื้นที่บ่ได้ เอาเดี๋ยวอ้ายมาอยู่บ้านเฮาได้เฮ็ดวงการนกเขาทั้งบ้านเฮาให้มันเจิดจ้า
ผมก็ว่าบ่แพ้ผู้ใดนะแต่เขา
งาม อืม
มันก็ต้อง เขาบอกมาก็คือของเขาบัดนี้
แม่นนกอะมัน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 ขึ้นมันมันขึ้นอยู่กับเฮาเลี้ยงดอก
บัดต้องเจ้าของมันมันคือบ่ไปคือ ครับ
มันก็บ่ต่างกันหลายดอก
แม่นว่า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 เรื่องแตกแตกต่างนี่
แม่นบ่ล่ะเฮาสิไปว่านกแต่เพิ่นนกนกเพิ่นดีแท้ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาจังอ้ายไปเบิ่งบ้านโตล่ะ มันมีจักโตล่ะ ฮะสอยสูงก็มี
ครับ
เทพนมก็มี
แตกงามผมอยากไม่เห็นแตกงามเลยผมคิดเสียดายน้ำกลนเลยบ่สอดบ่ถอยไปนี่
เออ มัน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 บ่ต่างกันดอกนก
ผมอยากนั่นละมีตัวนั้นเลยผมคิดน้ำโอ้เสียดายมัน แต่พอมาเบิ่งยังทีแล้วคลิปหลายๆยังทีแล้ว คิดเสียดายเลยนกตัวนี้ผมเอาไปผมเอาไปตายไปหน้าตะล่า
แม่นน่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยที่บ่ทีน หัวบ่ยั่งเอา
<laughs>
ปะเนี่ยตัวนี้ซ้ำเลยอะงวดนั้น
ทียิบเลยพี่น้องครับพะเนียดทียิบเลยครับ
มันเอาไปกินยังไงคัน หัวนก
มันดึง
มันเอาออกใส่เอา
หยุมมันเหรอมันตีนหยุมก่อนนั่นเหรอ
หัวมันคือเอาออกไปได้เหลือแต่ตัวคนล้นเนาะ ห่างห่างมันติดนกกดปูดแล้วดิ
<laughs> นี่แหละครับสายปลาพี่น้อง
นกกดปูดมันติดแล้วตัวหนึ่งอยู่
นี่แหละต้นน้อยๆนี่ก็ใส่ดีกันเซียน
นี่เราไม่ใช่ต้นนี้เราเด้อเบิ่ง
เออ แม่นครับ
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นจงไว้เป็นหยัง
อืมนี่มีพี่น้องครับ
ที่แล้วมันมันที่แล้วมันมีต้นนี้นั่นเพิ่นเอาออก มันมีค้อนใส่ไว้อยู่
ตี
ได้อยู่นี่
เต
นี่เด้ค้อนคิดได้อยู่นี่
โอ
ใช่แล้วโอ้แล้ว
้ ฮะ
แล้วยังวะ นั่นนกครับช่วงยุ่น อันนี้ว่าเป็นต้นของเขาป่ะ เอาบักสองผู้เฒ่าอีกแล้วขึ้นไหม
ใส่
เอาตัวนี้แล้วขึ้น
ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง อืมแตงกิ่ง โอ้ยกับผู้น้อยเนาะมันก็ดิดแลดขึ้นเลยแค่เดียวน่ะ
โอ้ยอย่ามาสองข้าวเดียวหาเทียมมือขึ้นพุ่นนี่
<laughs>
เพิ่นบอกให้เอาสาวแล้วผมบอกว่าผมใส่บ่เหยียบแม่
ตี
ผมเอาแล้วไปส่งมันใส่ร่องมือแล้วมันไม่เหยียบ
ไปแล้วครับเซียนตี คือยังเพิ่นว่าแหละแถวนี้ก็มีแต่บักตีแล้วท่านว่าเอ้า
เราบ่
<laughs> เซียนตี
เราบ่เห็นผม แต่เป็นผมห้องกันแล้วว่านี่เสียโตมันตัวนี้
ตี ขี้คร้านเว้าซื่อว่าติ
เราบ่เราบ่เห็นผมว่า
<laughs>
ตอนนั้นผมว่าเจ้าไปทางไหนยังเกิด เราบอกย่างคนนั้นอยู่แล้วอยู่โดนคนนั้นทำแม่บัดเลย
ตี
อืม
บ่มีตอบอ่ะ
นี่แหละยามโซ่ปัญหาหนึ่งที่ว่าช่วงที่ว่าเขาไม่ให้ออก ตั้งแต่เพิ่นบ้านเขา มาได้อยู่ ช่วงหัวเช้า
ลงกินข้าวกันบ่
ครับบ่ครับมัน
ตีว่า
มันสิมันสิไล่กันตัวช่วงหัวเช้า
อืมตีแต่ไล่ๆกัน
แม่นช่วงนี้มันสิ คล้ายๆว่านกนกขาฝนเด้มันฝนสิตกอยู่เด้ยานวังอาทิตย์ว่าหั่น อยู่ไสนี่พ่อเป็นโอ้
อุ้ยดูดิดีผู้ใดผู้ใดขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไป
ผู้ละแดงใจไว้ผู้ละ
เออนั่นล่ะตัวมันน่ะถ้าฟังรถเสียงน้อยๆดอก
ว้าแดงใจไว้บักใหญ่เลยวะ
อะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เสียงน้อยๆดอก
ขึ้นไปแล้วครับ
อาศัยตัวดูนมีสิทธิ์อยู่หั่นแต่ไม่เศร้า
แม่นมันเห็นตีขึ้นต้นไม้เด้เมื่อกี้เนี่ย
แม่น
มันเห็นตีขึ้นนี่เด้ ตัวนี้เลยบ่
เอ้
เมื่อกี้เนี่ย
ครับถ้าฟังรถเสียงน้อยๆเสียงฮ้องๆดอกคันคัน
สามสามกุกเต็ม
แม่นเพิ่นน่ะ
เอาครับมันจะเห็นบอกไอ้แว่งไงบ่ครับพี่น้องแว่งไงผมใส่อยู่งานนี้ครับ นี่แหละ
พ่อนี่ได้ตัวหนึ่งได้นก ใส่หัวขนและไหลนี่
อืม
แล้วบัดนี้สิมาใส่อีกมือหลังกัน
ครับ
คนเอางัวมาเลี้ยงดีเห็นดิ
อืม
ผมมาใส่เอาตัวใหญ่นั่นละตัวผมได้ไปนั่นละ
เอาครับ เต้
รอบแรกกันก็ได้
บอก
เอามีตัวสองกุกเขา
บอกสองกูคู่อ่างกันต่อได้เองกันบ่
ตัวแข็งใหญ่ๆวัน
เออ
ครับตัวได้เองตัวได้อยู่ทางอันใต้ผู้หันเลย
ตัวนั้นล่ะฝากอาย
แต่ถามผู้เฒ่าเอ้ผู้เฒ่าบอกว่ามา ต่อให้ดิเอาตัวนี้แล้วมาตัวเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้
เออ เอาครับเดี๋ยวให้เซียนตีใส่เบิ่งครับเราสิใส่ลักษณะใดเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ไป ไปเบิ่งแกใส่เทพนมครับโอ้นกต่อเทพนม ไปเฮาปะ ทางใด คือ
เดี๋ยวมันหมดเขาเล็กเขาเล็กเขาเห็น โอ้ว่าคิวนี่เลย
งัวมาอีกแล้วครับ นกกดพี่น้องครับผม เส้นตีว่าเจ้าไปเบิ่งนกเจ้าดูท่านว่า มันคือเงียบกับไอ้ นกเอี้ยงมันทวงเด้ท่านว่า ไอ้ นกกดครับผมพี่น้อง นกกดนกกด โอเคครับยังอยู่ดีพี่น้อง ยังอยู่ดีแต่แม้เพราะมันเงียบ นกกดครับนกกดมากวนพี่น้องครับผม นี่นกกดอยู่อุ้มครับ อุ้มขาม ฮะ ซุ่มครับ โอ้ อันตรายนี่เด้อครับ ตีนผู้เนี่ย มีแต่จังซี่แหละครับเนี่ย ลานหินนี่นะครับพี่น้องครับผม ลานหินก้อนใหญ่ๆนี่ พูดล่ะครับลานหินเลย พี่น้อง ไป เอาครับพี่น้องได้ยินเสียงแล้วครับสามกุกเสียงหน่อยปูนอยู่ในพุ่นครับ นกเสี้ยนตี โตนี่สองกุกครับผม จะแว้งไง กับเสี้ยนตีไปขึ้นเจ้าเทพครับไปขึ้นบักเทพอยู่ฟังทั้งหมดครับบ่ได้ เมื่อกี้นี่ผมย่างไปจอบเบิ้งนก เห็นมันเงียบไป เอาครับรอเบิ้งครับมีรวมบ่มื้อนี้ครับ ฮะ
เนี่ย
ใส่แล้วมันบ่บักเทียบอ่ะ
ฮะ
บักเทียบใส่แล้วมันบ่
ครับ ได้แล้วหันเดียว
กระปูดอะย่างไปเบิ่งแล้วว่ามันคือเงียบกระปูด
น่ะ
กระปูดมาต้นขามมันไหม คือบ่
ตัวใด ตัวนี้มันบ่ค่อยมีไกลมันได้ดอกแต่ก็ทาง
บักบักเทียบนะ
ครับทางมันส่งไกลอยู่ดิมันนี่มันทางไต่ลม
บัก บักเทียบใส่ต้นใด
พุ่นต้นพระสัตว์ อันเดียวเฮียกินเดียว ฟัง
คือกันเด้คือกันเด้กับบักกัน
รวม
มันเป็นหนุนกล่อมบ่วะ
ผมก็สงสัยอยู่แต่โดนแล้ว นี่แหละต้นแอบมันผมใส่ยินเดี๋ยวนี้ เอามาแอบนี่แหละต้นนี้ก็ได้ต้นแอบเลยเด้
ตี ต้นแอบเล่นบ่เนี่ย
ครับ นั่นเห็นปะอ้างเด่นกูกู หมายว่ามันเห็ดตั้งแต่อยู่ป่าอยู่บ้านบ่ค่อยเห็ดเด้ถ้าเก่า เพิ่นสิเห็นนกกัน
มันเห็นนกมันเห็นนกพอเห็นนกมันบ่เฮ็ดดอก โอ้บักเทพ โอ้เฮ็ดดีพี่น้องครับผมเทพอยู่ยานนี่ครับผม
นั่นเห็นไหมมัน
เทพอยู่ยานนี่นก ผู้เฒ่า
นั่นเห็นปะได้ยินบ่เสียงหู
อืม
ต้องไปฟังใกล้ๆนี่
นกบอก
คล้ายๆมันสิอำ
แว่งทั้งคุณครับ
มันสิดึงเด้
อืม
ต้องไปฟังอยู่ใกล้ๆตัวนี้ ฟังฟังอยู่ไกลๆมองโล่งๆ สิสิสัตว์ดี
เอาพี่น้องเดี๋ยวฟังนกเทพก่อนครับโอ้เฮ็ดดีแต่ นกเอี้ยงวะ
กลาย กลายไปทั้งหมดบ้าน
อากาศก็บ่
เอา
หยัง
นี่มันทางมันอัน มันทางผลนะ
ทางเนาะเซียนเนาะ
ครับ
บอกแว้งใหญ่
ผมว่าทางอยู่ดิ
ทาง
แบบว่า
พู้นล่ะ
เขาล่ม เขาล่มมันถูกข้ามอยู่มันขัดไหม ถูกข้ามอยู่แล้วมันขัดนู่น
เอียง
นกยังเบิ่มเบิ่มลง
นกเอี้ยง นั่นน่ะ สลับมาโยน
กับนกไอที่ว่าผมบานตัวอยู่หน้าเพิ่น โอ้ตัวนั้นมัน ค้อนสองกัน น้องเพิ่นบ่ค่อยต้อนะนกเลยอยู่เล่าแปดปีแล้วเลี้ยงตั้งแต่เลี้ยงเด้ตั้งแต่อยู่บ้านบ่รู้
อืม โตโตโตอยู่หน้านี่นะ
ตัวอยู่หน้าเขาเจ้านี่
ถือว่ามีสามโตนั่นน่ะเซียน
ครับ อยู่อยู่ในบ้านเป็นสามตัวอยู่หน้าเป็นสองตัว
ครับมีโอกาสจังค่อยสิได้ไปเบิ่งนำเพิ่นอีกแล้ว
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้ช่วงแลงๆก็สิได้เข้าบ้านแวงอีก ไปนอนอยู่พุ่นอีก บ่ได้มานอนอยู่บ้านเจ้าของ พอได้สากมาครับพี่น้อง นกภูเด้พระลานหินเด้เนี่ยครับ
คล้ายๆคล้ายๆกันแหละกับผู้เหมือนกัน
<laughs> นก เออนกภูนกโคกเลยครับเนี่ย
ดินเดียง
ว่ามันนกหน้าถ้ำครับทางนี้ ทางบ้านผมเนี่ยนกโคก นะครับอันนี้โคกภู ภูมีหินมีนั่นนำครับ แต่ว่าค้อนใส่งามขนาดนี้ล่ะค้อนไอเสียบไว้
อยู่นั่น
เออเห็นต้นดูนบ่
ครับ ผมจอบขึ้นหลายเที่ยแล้ว
มันสูงโพดนะ
งาน ผมจอบขึ้นหลายเที่ยแล้วดิครับต้นผมไปใส่ต้น
แต่ว่ากับถ้าเราใส่มันก็บ่ต้องใส่ต้นใหญ่ก็ได้ดอกใส่ต้นน้อยๆส่ำเนี่ยส่ำต้นต้นหว้านี่
ผมบ่ใส่ตัวนี้จ้าเสีย
เออ
ได้นกมันส่วนมากได้นกมันต้นพุ่มพุ่มพุ่มผมบ่ใส่ได้เดี๋ยวผมหนีเลยผมเห็นแต่พวกบ้านอื่นกับพวกทางอื่นใส่พวกไอ้ดินจังซี่
อืม อืม เออ
ต้นพุ่มก็ยังต้นขามต้นไหนมันเป็นพุ่มพุ่มนั่นเพิ่นใส่
มันหลายกิ่งโพดเนาะ
บ่บัดนี้เขาอยู่บ่เลี้ยงเขาเขาดีโพด
อืม
เขาไปแล้วมันบ่เต้นมันบ่ค่อยเต้นนกนกป่าก็ได้
แม่นแล้วเขาไปแมบอะ
ครับเขาไปแล้วบ่มัน ดึงบ่ดีเด้บ่เต้นเด้
ตัวนี้นกผู้เฒ่าเนาะเหียกอยู่นะ
ครับ บักนั่นเด่นบักเทพ
บักสะเทียบติ
ฟังดีๆห่วย
เต
นั่น
นี่นะบักเทียบ
ครับ
บ่ค่อยเปิดปานใดครับพี่น้อง
นั่นละเห็นอายว่าอยู่ว่าตีหามาเลยว่าโอ้ยฟังเสียงฝนแสะแสะลง ไม่ได้มาบ่เนาะไม่หรอกคันนั้นมันอากาศแดดๆมันสิหันดีกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นไอ้ก็ว่าฝนตกแล้วไอ้นึกว่าแดดมันสิออกนะ นกเสี้ยนตีบักเทพหยุดไปพี่น้องมันอาจสิเห็นคนบ่ มันติดถนนไหมครับเพราะว่า
บักนี่แล้วสงสัยอยู่นี่ที่ว่าอ่าน ไอ้ว่านกกดปูดลงไป
แม่นนกกดปูดมันลงครับพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยลงนี่ละ นกกดปูดลงใส่นก เสี้ยนตีตัวเล่าขึ้น ใส่ครับ หยังนกหยังไล่กัน
เรื่องไหน
ไล่ตั้ง ตอนนี้เขาเจ้าว่านเขาไม่ได้มาตามเบิ่งบ่
บัวครับเพราะว่าว่าหัน ไปเนี่ยห้องเขตของเจ้าของดีบ้านเขาของเจ้าของกันไทยหดของเจ้าของกันบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ต่อเลยล่ะปีนี้ปีว่าหันนา
อืม
บ่ได้เห็นหน้าผู้เฒ่าเด้ปีว่าหัน <laughs> ต่อนกอย่างเดียวปีที่แล้วมานั่น
ติ ตอนนก กับเขาป่าเลยว่าติ
ครับ
เข้าป่าหมุนป่าไปแล้วว่าติเซียน
โอ้ โทรหาบ่ทันโดนโทรหาไอ้โศกโดนดอกคันว่าไปต่อ
<laughs> ติ
เพิ่นสิมักเอาไปเพียงไว้น้ำเฮาแล้วเพิ่นสิ ไปไสบุมีตีเลียให้เฮาเฝ้านำนะให้เฮาเฝ้านกเพิ่น
ติ เอาให้
ครับ มีลายข้อตัวลายข้อแตกๆตัวอี อันพ่นไฟของเราอ่ะเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนตุ่มแล้วนกต้นที่แรกมันอยู่ในตุ่มผาแดงๆน้อยๆดอก
อืม อืม อืม
ที่ว่าลายข้อฝอยบักละเอียดเล่น
เออ
งามดีนกต้นแต่มันเต็มเต็ม
ติ มันบ่อั่น
มันขาดเฮียคือกันล่ะของเราครับ
ได้ไป ขาดเหีย
ขาดเฮียขาดน้ำเหมือนกันตะกี้นกเราหลายเด้ตอนตะกี้
ครับ
บ่ขาดละยี่สิบตัว
อืม วิเคราะห์บอก แว้งใหญ่ดูเซียน เซียนว่ามันเป็นจั่งใด ถังบ่
นี่เจผมพุงมาทางพุ่นแล้ว
ถังเนาะ
ทางยังจังเลยแล้ว
อืม
ครับ นกเขาล่มมันฟังง่ายๆดอก ตัวว่าเขาล่มอันนี้มันแบบ อันนี้มันแค่ว่าอัน หนุนซื่อด้วยนี่มันบ่ขัดไหมมันต้องขัดก่อนเดี๋ยวจะค่อยไปหนุนตะเกานก
อืม นกป่าเงียบเลยพี่น้อง
เดี๋ยวมันยังบ่
นกอีแถดแดดแดดแดด อืม
บ้านบ่ขันหรือว่า บ่ค่อยขันนี่เอาไปป้านี่ขันคือเอาได้สูคือเอา
อืม
สูดีก็นกอันที่ไปเล่นก้อนปีอยู่
ก่อนปีเนาะเซียนเนาะ
ครับ อันนั้นผมก็เอาออกแอบตัวตัวหมูอยู่หน้าห้องน้ำหมูอยู่นั่นที่ว่ามันขัน
บ่ทันได้บ่ทันได้เนาะ
มันบ่ให้ได้อัน อายุจักตัวเลย
แต่ว่ายูนพวกยูนหัวเฮียนเนี่ย
เจอพวกเนี้ยพวกนี้มีมีบักสามนั่นแหละบักสามกับบักอยู่หัวสุดๆแต่อายุเนี่ย
เออพวกนี้ ครับ
สองตัวนี่ก็นี่แหละ
โอ้ย
กลางพรรษานี่แหละพรรษานี่
สายลับโทรนำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สายลับโทรนำเฮ็ดให้ เซียนตีค้างอีกแล้ว
โอ้โดนเลยผมบ่ค่อยตัวผมก็มาตัวยานว่าหันมันทายขนเนาะเต็ม
มาเบิ่งสามกุกพี่น้อง บ่รวมครับ เอานกมาสามโตวเอานกไม้มาล่องนำ
ทางตัว ไอเอาไปต้อน บักกัน
เมืองไช
แม่น มันดี จัดดีอยู่หังมันเป็นนกสายไฟวะ เอามาปลามันดี
เออเอาว่าปลากระจังกันเด้มือมือมันเข้ารวมหมดทุกต้นเด้ไอ้เอาขึ้นสองไม้มือก้อนนั่น
บ่คืออย่างสายไฟเด้ ครับ
แต่ว่าคันเจ้าของบ่ได้ให้โอกาสมันซื่อๆมันไวโพด เวลามันบ่มีเนี่ยเวลามันจำกัด
บ่มันอ่างมันอ่างดิแม่นบ่ครับ
อ่างสุดเล่นแหละสุดจัดปัดแหละ
นั่นล่ะ นั่นล่ะตัวริ้วตัวของผมตายตัวริ้วอันริ้วตัวผมตัวตัวต้อน
แต่ว่าถามว่า
มันขึ้นแบบขึ้นจัดๆแล้วเอาไปใส่ไว้เอานิ้วไปใส่จังซี่มัน คล้ายๆว่ามันสิย่างซึ่งเฮาคือจังอันเอานกไปใส่ไว้ใต้พะเนียด
ครับ
ครับ
อืม
แต่มันขันมันขึ้นสุดๆเดี๋ยวขี่ก็ยังดีดี
หมานเมืองไส้หมาน
มันมีหม่องมานตัวน้องตุน
เห็นอกมันบ่ อกมันพาล่อง
ครับ มันมีหม่องมัน
อืม
โอเคมันจอดนี่ดีกว่า
ไปเซียนเฮา ได้เวลาบ่ เวลาเฮามันหน่อย เอ้ย
วัดเอา เห็นสี่โมงกัน <laughs> มันนี่แหละมันอารมณ์ค้างไอ้ปะเนี่ยจ้างสี่แรงอ่ะผมต้องไปผมจะมีหม่องไปอีกเด่น
<laughs> คือแรงนะ
ผมว่าแมน พอไม่ไม่ได้ตัดมื้อนี้ ต้องมาหม่องท่อนแรง
ผมพี่น้อง สี่โมงเช้าครับผม ไป ไปเซียนไปไปเอานกเฮา จังหวะเพิ่นมาหน้าพอดีแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเซียนตีไปเอานกลงแล้วครับพี่น้องไป ขออนุญาตไปเอานกลงครับพี่น้องโอ้ย
มันเบิดมวน
นี่
มันกำลังมวน
<laughs> อุ้ยนั่นเดเซียน เซียนนั่นเดเพิ่นมาเนี่ย เออ เอาครับผมพี่น้องไป เอานกลงครับ บ่ทันได้ออกสองกุ๊กให้ได้ยินเลยครับ เดินกุ๊กเดียวตลอดเลย นะครับ พี่น้อง เจ้าเวียงใหญ่ เอาครับ เดี๋ยวไปเอาลงพี่น้องครับผม นกปลาบ่ค่อยนั่นเลย พี่น้องครับ ตอนผมเอา นกลงนะครับนี่อยู่พลานหินเนี่ยครับลงกินหินบ่จักครับ บินขึ้นต้นแต่นี่พี่น้อง บินขึ้นต้นแต่นี่คู่หนึ่งครับผม อืม นกกับบ่ค่อยหาววันไหนนะนกปลาครับ ไปพี่น้องครับผม เวลามีจำกัดอีกแล้วครับผม ไป บันแวง แวงไงครับ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
มาล่อให้
ทำเดี๋ยวก่อน
เซียน มามาล่อให้เซียนตีอารมณ์ค้างพี่น้องครับผม นกมันหองก็ขึ้นเนาะ
ครับมันลงกินอยู่แต่เช้ามันอัน
หองก็ขึ้นคันมันลงกินพี่น้องครับ มันต้องมาค่อนแรงอีกบ่ซั่นมันขึ้นขันแล้วครับเมื่อกี้นี่ ไอ้ก็เห็นตอนไอ้มันลงอยู่พลานหินเนี่ยสองตัว
มันขึ้นมันขึ้นไปจากพี่ต้นเนี่ยขึ้นไปจากข้างหน้าต้นว่าหัน
ตอนไอ้ ครับ ตอนไอ้เอานกลงเห็นขึ้นเลย
เอาเข้านี่ดิ
บ่ครับ
อืม
บ่เนาะเขาอยู่ในนั้นอยู่
อืม
เอาโอเคครับพี่น้องบ่หมานหรอกครับมาตามสามกุกมือนี่ ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง ผมให้เซียนตีพามา
มันเหยียบเด้
ฮะ
มันแม่นบ้านเฮาพูดถึงว่าเด้หมู่นี่
อืม
ใส่บ้านเฮาบ่ค่อยเหยียบหรอกนี่ เหยียบก็เหยียบยากว่าผมว่า
ก็
อีหลีเด้
<laughs>
อ๋ออีหลีพันเนี่ย
อันนี้อ่านว่าดิ
จังซี่ครับ
เออ
แค่มันเหยียบก็เหยียบแบบ ฝืนใจเหยียบไปผมว่า
เต้
ซ้ำนครสวรรค์เว้ย
ลงเส้นตีใส่มึงนี่บ่เนี่ย
ครับนี่ต้น
มึงมึงมึงนี่บักเทพครับผมให้บ่คันบักเทพอ่ะ
โอ้ยยังบ่ให้ว่าดอก
เต้อ้าวครับไว้เจอเจอกันไว้ในคลิปหน้าครับมีโอกาสได้มาเล่นกับเซียนตีครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเซียนตีสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
เอาไปนำตัว